เรื่องเอ่อพระดูดวงตอนตีสามตีสี่นะเอ่อพระสามารถดูดวงไหมแล้วก็ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ มันผิดกฎสงฆ์ไหมหรือว่าไม่ผิดหรือว่าเป็นการช่วยเหลือกันยังไง
เออเราจะบอกผิดหรือไม่ผิดมันพูดกันยากนะ
ครับ
เพราะพระสงฆ์กับกับชาติศาสนาเนี่ยมันมีคู่กันมาตลอด
ครับ
ในอดีตเนี่ยพระมหากษัตริย์ก็ตามหรือว่าหน่วยกองทัพจะไปรบรับจับศึกก็พึ่งพระสงฆ์
ครับ
ให้ดูดวงดูชะตาราศีดูฤกษ์ดูผานาทีว่าจะออกกี่โมงอะไรยังไงนี่ไม่มีมาตลอด
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากพระสงฆ์เนี่ยเป็นเป็นเป็นเอ่อ เรียกนักบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ยเวลาพูดอะไรใครมีน้ำหนักเชื่อ
อืม
คนจะเชื่อมากกว่าฆราวาสเพราะนั้นคนเลยนิยมว่าโอ้ถ้าพระสงฆ์ที่ไหนมาดูดวงชะตาราศีอันเนี้ยท่านคงคงจะไม่หลอกลวง
อืม
คงจะไม่พูดที่ไม่เป็นจริงบ้างอะไรบ้างก็ก็เลยฝากความเชื่อพระชานี้กับพระสงฆ์
อืม
พระสงฆ์ก็เลยหาช่องทางว่าโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยท่านเองมีความรู้ด้านโหราศาสตร์บ้างอะไรบ้างเนี่ยก็เลยตั้งเนื้อตั้งตัวบางบางองค์อาจจะไม่ตั้งตัวไปเป็นหมอดูแต่ว่าหลายคนมาดูแล้วก็ปากต่อปากพูดกันมาท่านก็เลย ถือโอกาส <laughs> มาดูกันตลอดมาทุกวันนี้
อืมอืม
ประเด็นก็คือว่าถ้าจะดูเนี่ยผมได้เรียนหลายๆครั้งกับหลายท่านบอกว่า ถ้าพระสงฆ์จะเป็นศาสนาสงเคราะห์ให้ชาวบ้านเนี่ยเขามีความวิตกกังวลเขามีความทุกข์ทางใจหลายๆทางไม่มีที่พึ่งเขาจะมาพึ่งพึ่งพระสงฆ์ให้ขจัดปัดเป่าหรือให้คำแนะนำนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งด้านศาสนาสงเคราะห์
ครับ
แต่ภายหลังมาเนี่ยถ้าไปลงสื่อลงอะไรที่จะเป็นการตลาด เพื่อจะให้ชื่อเสียงตัวเองกว้างไกลต่อไป บางครั้งมันปฏิเสธไม่ได้เรื่องลาภสักการะจะตามมานะ
อืม
มันก็มีอยู่ที่นี่ไม่ไม่สมควรที่จะ มุ่งด้านการเงินการตลาดมากเกินไปเนี่ยมันเกินมันเกินภาระศาสนาสงเคราะห์ไป
อืม
เพราะฉะนั้นหลายท่านเนี่ยได้ไป ดูดวงว่าจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงแล้วก็ตามที่เป็นความเชื่อไม่มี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 ปัญหาถ้าเป็นเป็นเป็นความสบายใจนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าจะเป็นลักษณะที่จะไปทุ่มเงินทุ่มทองอะไรเยอะแยะเพื่อให้ เป็นไปตามที่สัจจะสัญญาไว้กับใครอะไรต่างๆผมก็ว่าไม่ไม่สมควรที่ต้องไปเสียเงินมากนะ
โอเค
ขอให้อยู่ในพอเหมาะพอควรและให้มีความสุขความสบายใจก็พอครับ
ใช้ ใช้ดุลพินิจนะ
ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสติปัญญาดูว่าเอ๊ะมันมันใช่ไหมไม่ใช่ไหมอยู่ที่ตัวท่านเองนะ
อืม
แต่ยังไงก็ตามถ้าถ้าผมย้ำอีกทีว่าถ้าไปดูไว้อะไรมีความสุขก็เป็นส่วนตัวแต่ถ้ามันเกินไปที่จะต้องไปเสียเงินเสียทอง
อืม
ต้องไปลำบากนอนแรมนอนอะไรที่มารอรอจังหวะเวลาที่จะไปดูน่นดูนี่กี่โมงกี่ยามมันนี่มันเกินไปแล้ว
อืม
อันนี้นี่อยากจะให้พอเหมาะพอดีครับ
ครับ
สาธุยังลูกสาธุ สาธุโอ้ สุดยอดเลยครับ สาธุยังครับ